อันนี้ก็ Amazing ที่ทำไป1เดือนคือมันหายเลย 100% นะคะ
ใช้ชีวิตได้ ดีขึ้นนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องห้องน้ำแล้วก็เวลาไปออกกำลังกายก็แผ่นแบบแคร์ฟรีไม่ต้องใช้แล้วก็แค่ไอก็ถ้าเกิดก่อนทำใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีปัสสาวะเล็ดออกมาบ้าง
อืม
แล้วเรื่องน้ำหล่อลื่นนี้ชนะเลิศ
ชนะเลยก็จริงๆก็คือทำฟื้นฟูหลายอย่างเนาะทั้งเครื่องแล้วก็มีของเรื่องของฟิลเลอร์เติมเต็มเรื่องความชุ่มชื้นเพิ่มเนื้อนะคะเพราะว่าตอนตรวจเนี่ยคือ VHI score เขาค่อนข้างต่ำคือเหมือนว่าสุขภาพผิวภายในจะมีเรื่องของแห้งบางซีดอย่างเงี้ยค่ะฮอร์โมนเพศเรา drop ลงด้วยเรื่องของ cystocele ก็คือมีผนังด้านหน้าเนี่ยมันค่อนข้างหย่อนลงมาเนื่องจากว่าเคยข้อธรรมชาติเนาะปากทางเนี่ยค่อนข้างกว้างก็เลยอาจจะทำให้เกิดอาการมีลมบ้างแก้ด้วยการใช้ไหมการที่จะล้างผนังให้กลับมาตึงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผนังที่หย่อนด้านหน้าหรือภาษาหมอเขาเรียกว่า cystocele เนาะแล้วก็คือช่วยลดอาการที่มันมีแบบหูรูด mobile ตลอดเวลาเวลาเราไอจามเบ่งคืออย่างเคสของคนไข้คนนี้ก็คือเป็นระยะที่2เนาะเพราะว่ามีกระโดด